ครับถนนครับเส้นนี้ครับเพิ่งสร้างใหม่ครับอยู่ติดตรอ ครับตรอพีสวิตครับ เพิ่งแกะใหม่ครับ นี่เพิ่งแกะมา แกะมาหน่อย กว้างประมาณ สี่เมตรหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่เมตรครับ ยาวไปถึงนู่นข้างหลังบ้านจัดสรร ทำมาตอนนี้ก็ ก็ กำลังจะได้นะครับเดี๋ยวข้างทาง นี่มาดู ใบพัดชุมชนบ้านตะนตะอูครับ อ่ากว้างสิบเมตรจริงๆยาวสองร้อยหกสิบเมตร หนา สิบห้าเซนนะครับ อืมมูลค่ากว่าหนึ่ง พันสี่สิบตารางเมตร แบบธน กรเจริญทรัพย์ค่าเสียหาย สี่แสนเจ็ดหมื่นสองพันบาท โดยพีระโรจน์โกทรัพย์ คุมงานก็กำลัง ก่อสร้างด้วยภาษีของประชาชนนะครับ น่าจะเร็วนะครับ เข้าได้ครับ มาต่อทะเบียนนะครับ ครับสวัสดีครับจะรีไม่ตั้งใจ วันนี้วันเสาร์ที่ ที่เท่าไหร่ล่ะ สิบแปด ที่สองมีนาคมเจ็ดครับ